จริงๆซีเป็นคนชอบยิ้มมากครับซีให้ความสำคัญเรื่องนี้มากครับคือถ้าฟันสวยฟันดีเราก็จะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับซี ภูวรินทร์ คีแนนนะครับผมเป็นศิลปินอิสระครับ วันนี้ก็มาปรึกษาคุณหมอเรื่องครอบฟันครับเป็นฟันหน้าครับผมปกติจริงๆฟันหน้าซีครับเป็นรากฟันเทียมอยู่แล้ว แล้วซีได้ตัดสินใจมาทำ Invisalign ที่นี่นะครับแล้วก็ทำใกล้จะเสร็จแล้วในส่วนของฟันหน้าครับที่เป็นรากฟันเทียมซีก็เลยต้องแก้ตัวครอบฟันตัวเดิมเป็นตัวครอบฟันตัวใหม่เพราะว่ามันใกล้จะเสร็จสิ้นสุดแล้วมันก็จะได้แบบเหมือนเรียงตัวสวยอย่างเงี้ยครับ คุณหมอที่นี่ละเอียดมากครับก็คือตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าโอเคเขาจะวางแผนแล้วก็อธิบายว่าเริ่มยังไงทำยังไงระยะเวลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอที่นี่น่ารักมากๆครับ ข้อจริงๆที่นี่ตั้งแต่ทำมานะครับระยะเวลาที่ซีทำที่นี่มาก็น่าจะประมาณปีกว่าแล้วทุกๆครั้งมาคือพนักงานต้อนรับดีมากครับแล้วก็อธิบายดีมากว่าโอเคเข้ามาแล้วให้ไปรอตรงไหนแล้วก็ระยะเวลาการรอก็คือไม่เคยนานเลยก็คือทุกอย่างคือเป็น step แล้วก็ทุกคน nice มากน่ารักจริงๆครับ ฝากแนะนำทุกคนนะครับที่มีการวางแผนอยากจะทำฟันหรืออยากจะปรับรูปฟันให้ดูดีขึ้นสร้างความมั่นใจให้ตัวเองมากขึ้นซีก็แนะนำที่ tdh เลยนะครับเพราะว่าที่นี่ก็คือ ดีทุกด้านก็คือทั้งวีเนียร์ทั้ง Invisalign นะครับหรือว่าจะเป็นการทำฟันทั่วไปคือซีรู้สึกว่าที่นี่คือมีคุณภาพคือเราเราอันนี้พูดจากใจจริงว่าเราได้มาทดลองได้มาสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันความมั่นใจอ่ะพอเรามั่นใจในตัว คลินิกเรามั่นใจแล้วคือทุกอย่างมันออกมาดีจริงๆก็สำหรับใครที่สนใจหาที่ทำอยู่นะครับก็ลองมาปรึกษาที่นี่ก่อนก็ได้นะครับเราจะได้คำปรึกษาที่ดีมาก